เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมเอง Mighty เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะวันนี้เรามี special มาให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ คือหลายๆคนที่ไม่ได้ตาม Catch Up Channel เราต้องขอบอกนิดนึงว่า ล่าสุดเนี่ย Channel เรามีคลิปประวัตินักดนตรีที่มีชื่อว่า Sub Urban นะครับ ซึ่งก็เป็นนักดนตรีที่จะ มีบทเพลงที่ค่อนข้างจะเศร้านะเลยเป็นแบบถูกเรียกว่าเป็นบทเพลงแห่งโรคซึมเศร้านะครับผมก็เลยแบบทำประวัติของ ศิลปินคนนี้แล้ว feedback ที่ได้รับกลับมาคือได้เจอคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก ซึ่งผมขอบอกก่อนนะว่าผมก็ผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเหมือนกัน คือผมรู้ว่ามันรู้สึกยังไงนะครับผมเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับมากๆเลย <laughs> ขอโทษที่อัพคลิปช้าด้วยนะ คือช่วงนี้มันยุ่งมากเลย แต่ตอนนี้พยายามจะดึงตัวเองกลับสู่ schedule อยู่นะครับ ก็จะมีคลิปอะไรใหม่ๆให้ดูกันอีกเยอะเลย เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า สองสามอาทิตย์ก่อนนะครับ มีน้องหลายคนมากเลยที่มาถามผมใน live stream ตอนเรากำลังคุยกันว่าพี่ Mighty ครับ เวลาที่ผมดิ่งเนี่ยผมแบบไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไร หรือว่าเพลงไหนที่มันจะดิ่ง แล้วแบบดิ่งให้สุดกว่านี้มีไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยเอาเวลาไปนั่ง จัด playlist เพลงมา แต่ขอบอกก่อนนะว่าเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เพลงดิ่งแบบอย่างนั้นนะ คือหลายๆคนอ่ะอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคซึมเศร้าแล้วฉันดิ่งแล้วฉันต้องฟังเพลงให้ดิ่งกว่าเดิมความจริงคือเออมันมันไม่ใช่นะครับนะ เราเราควรจะฟังเพลงแบบว่า พวกนี้ ซึ่งผมขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเพลงยังไง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจัด special นะครับผมให้คนที่มีอาการซึมเศร้าหรือไม่ต้องมีก็ได้นะ แค่มีภาวะซึมเศร้าหรือเครียดกับชีวิต หรือว่ามีปัญหาชีวิตที่เข้ามา ซึ่งตอนนี้ผมหายไปโรคซึมเศร้าแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีแบบว่าช่วง moment เครียดๆในชีวิตอยู่เยอะนะครับ มี moment ที่แบบเศร้าก็มีบ้าง ผมก็จะเปิดเพลงพวกนี้ขึ้นมาแหละ ผมก็เลยแบบว่าไปจัด playlist มาให้ Cheer up นะใช้คำคำนี้มันแบบเป็นเพลงที่จะให้เราแบบได้แง่คิดอะไรกับมัน ถึงแม้ว่าคุณจะฟังเพลงสากลไม่ออกนะครับ ก็ยังต้องขอบอกเลยว่าไอเพลง playlist อันเนี้ยมันก็จะยังแบบให้ดนตรีให้แบบเสียงร้องที่คุณจะแบบรู้สึก touching อ่ะคือรู้สึกว่าสัมผัสกับความรู้สึกมันได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นต่อให้ฟังเพลงสากลไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะมันก็ยังเป็นเพลงที่ feel good กับคุณอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมวันนี้นะก็ อยากจะมาขอบคุณคนที่ดูคลิป Suburban มากแล้วครับผมเป็นห่วงทุกคนมากๆนะครับแต่ผมอยากจะขอตอบแทนด้วยวิธีแบบนี้ดีกว่าก็คือทำคลิปจัดอันดับเพลงที่ไว้ฟังตอนดิ่ง ให้กับทุกคน เหมือนกับจะเอาตัวเองเป็น base แล้วกันเนาะเพราะว่าเออผมชอบ <laughs> ก็มามาแชร์กันได้ใครก็ตามที่มีเพลงที่ไว้ฟังตอนดิ่งเหมือนกันก็เอามาแชร์กันได้ข้างล่างใต้คลิปนะครับแต่ขอให้มันเป็นเพลงที่แบบ ขอให้มันเป็นเพลงที่เอ่อ cheerful แล้วกันเนาะไม่เอาเพลงที่เศร้ากว่าเดิม <laughs> แล้ว Easter egg ที่ดีที่สุดเลยครับคือผมจะบอกด้วยครับว่าเพลงไหนที่ทำให้ผมร้องไห้บ้างและเพลงไหนเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตผมให้หายจากการเป็นโรคซึมเศร้านะครับมันอยู่ในสิบเพลงนี้แหละแต่ดูคลิปนี้ให้จบถ้าดูไม่จบก็จะไม่รู้นะครับเอาล่ะเรามาเริ่มที่เพลงแรกกันเลยดีกว่า
Waiting for the end to come, Wishing I had strength to stand.
เหตุผลที่ผมเลือกเพลง Waiting for the End ของ Linkin Park เนี่ย เพราะว่าเพลงมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นเป็นร็อกผสมกับ อี ดี เอ็ม ด้วยในระดับนึง คือมันไม่ใช่แบบ อี ดี เอ็ม จ๋านะ แต่มันจะมีแบบเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ แล้วผมคิดว่าตอนเปิดเพลงมันอะเออ ตอนตอนที่เราแบบ intro เพลงมันขึ้นอะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า บางสิ่งที่แบบว่ายิ่งใหญ่กำลังจะมา เหมือนกับว่าบางสิ่งที่แบบกำลังจะแบบเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นครั้งใหม่กำลังจะมา แล้วเนื้อเพลงเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเพลงที่แบบว่าให้กำลังใจมากๆนะฮะ หากใครอยากจะรู้ว่าเพลงนี้ความหมายยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แปลภาษาไว้ให้นะ ก็คือแบบแปลเพลงเพลงนี้ให้ฟังว่ามันแบบความหมายมันคืออะไร แต่ใครก็ตามที่พูดอังกฤษได้อยู่แล้วเนี่ยฟังจะเข้าใจว่าเพลงนี้มันพยายามจะสื่ออะไร แล้วแบบว่า this is not the end this is not the beginning คือเหมือนกับความหมายของเพลงมันดีมากเลยว่านี่ไม่ใช่จุดจบ และนี่ก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้น เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของคนที่เป็นซึมเศร้าว่าแบบชีวิตฉันถึงจุดจบแล้วใช่ไหม แล้วฉันจะเริ่มต้นแล้วจะไปต่อยังไง เขาก็เลยร้องเลยว่า this is not the end this is not the beginning ก็คือนี่ไม่ใช่จุดจบ แล้วก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้น และในช่วงท่อนท้ายเพลงอ่ะมันจะพูดว่า holding on to what I haven't got อะไรเงี้ยแบบความรู้สึกมันได้แบบ release ดีอ่ะ ผมเลยเลือกมันมาเป็นเพลงแรกเพราะแบบผมมั่นใจว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่อ่ะจะมีแบบเอ่อมีความรู้สึกอึดอัดอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะปลดปล่อยยังไง ซึ่งผมมองว่าดนตรีร็อกเนี่ยเป็นดนตรีที่ที่ใช้กับการปลดปล่อยอารมณ์ได้ดีมากนะครับนะ เราจะได้ไม่ต้องทำร้ายตัวเองหรือว่าแบบไปอะไรเพียงเพียงแค่เราไปแบบไปห้องซ้อมดนตรีหรือไปคาราโอเกะแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยผมว่ามันอาจจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ หรือไม่ก็อาจจะเดินเล่นๆตามเอ่อตามห้องอยู่ในห้องตัวเองแล้วก็แบบ holding on to what I haven't got อะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> หากใครก็ตามเล่นดนตรีเป็นมาซ้อมดนตรีด้วยกันได้นะ ผมผมซ้อมดนตรีบ่อยอยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเพลงแรก Waiting for the End to Come นะครับ ขอแนะนำเลยว่าให้เล่นเป็นเพลงแรกนะ มันเป็นเพลงที่ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าและอยากจะ boost อารมณ์ตัวเองขึ้นมานะฮะ เพลงที่สองต่อมาก็คือ
I wonder if I'm being real. Do I speak my truth or do I filter how I feel?
คือเหตุผลที่เลือกเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ชอนเมนเดสเขาเขียนเพลงนี้เหมือนเขาจะแบบผสมผสานความเป็นแบบ depression ของโลก society อ่ะของสังคมในปัจจุบันเข้ากับเพลงเพลงนี้คือ I wonder what it's like to be my friend คือแบบว่าแบบฉันสงสัยจังเลยว่ามันรู้สึกยังไงที่เป็นเพื่อนฉันอะอะไรเงี้ยคือแบบเพลงมันมัน touch feeling ผมมากแล้วคือแล้วคือดนตรีของเพลงเนี่ยมันจะเป็นดนตรีที่แบบว่าไม่รุนแรงมากจนเกินไป มันจะเป็นเพลงป๊อปที่ฟังง่ายๆแต่แบบมันจะให้ emotion ที่แบบว่าแบบให้อารมณ์ที่มันเป็นแบบการให้แรงบันดาลใจอะเนาะแบบ I wonder what it's like to be loved by you คือแบบว่าฉันรู้สึกอยากจะรู้จังเลยว่าแบบว่าจะรู้สึกไงเมื่อแบบฉันได้รับรับความรักจากคุณอะไรเงี้ยคือแบบมันแบบว่าเออแบบ I wonder If I'm being real do I speak my truth or do I filter how I feel คือแบบว่าเหมือนว่าแบบฉันสงสัยจังเลยว่าฉันพูดความจริงหรือเปล่าหรือฉันต้องใช้ฟิลเตอร์ซึ่งเป็นฟิลเตอร์ Instagram หรือ Facebook เนี่ยเพื่อเพื่อมาฟิลเตอร์คำพูดของฉันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าฉันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าดนตรีมันค่อนข้างที่จะให้แรงบันดาลใจดีมากแล้วผมขอแนะนำให้ดู เอ็ม วี เลยเพราะว่า เอ็ม วี เพลงนี้มันแบบมันเจ๋งมากมันคือการที่แบบคนที่แบบกำลังซึมเศร้าได้รับสัมผัสความรู้สึก feel good ได้การ new beginning inspiration motivation อะไรเนี่ยผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้อะไรเงินเยอะมากเป็นอีกเพลงนึงที่ผมขอแนะนำให้ฟังตอนดิ่งนะครับเพราะมันเป็นเพลงที่ดีมากเพลงต่อมาครับผมเพลงที่สามคือ Aura Garland เนี่ยเป็นศิลปินที่เอ่อไม่ได้ไม่ได้มีชื่อเสียงมากขนาดนั้นเขาเป็นค่อนข้างจะเป็นศิลปินที่ยังแบบพยายามไต่ตัวอยู่แต่คือเหตุผลที่ผมชอบเพลงของเธอมากเนี่ยเป็นเพราะว่าผมไปเจอเพลงเธอโดยบังเอิญไว้แล้วแบบว่าแล้วแบบพอเปิดเข้าฟังแล้วแบบว้าวของโคตรดีคือแบบนักร้องนำสวยมากแล้วแบบแล้วเหมือนกับว่าเพลงมันเหมือนกับประมาณว่าไงเนี่ย I'm holding on been holding on to the flat line คือมันอารมณ์แบบว่าเหมือนฉันก็ยังจะแบบ holding on อยู่อะอะไรเงี้ยเออแบบ holding on to the flat line been waking up in the คือแบบเข้าใจนะคือแบบว่าเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบให้อารมณ์เหมือนกับว่าเด็ก innocent riding สาที่แบบอาจจะยังไม่ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับโลกใบนี้มากนักอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับประมาณว่าเมื่อโลกนี้มันโหดร้ายเนี่ยเราควรที่จะแบบยิ้มให้มันต่อไปแล้วก็แบบว่า holding on to the flat line ก็คือแบบประมาณว่าแบบ flat line อ่ะเข้าใจเนาะ <laughs> ก็คือมันก็แบบเราต้อง holding on กับชีวิตคือเราจะต้องแบบว่าลุกขึ้นยืนต่อไปด้วยรอยยิ้มที่แบบว่ามีคุณธรรมอยู่ไม่ใช่ว่าแบบเราเรา dark ขึ้นแต่คือเราก็ยังเป็นเด็กเด็กน้อยคนเดิมนี่แหละแต่แค่เราแบบต้อง cheer up กับชีวิตแล้วแบบ get strong แล้วแบบ being adult อะไรก็คือเป็นแบบผู้ใหญ่มากขึ้นแต่แบบก็ยังมีความเป็น you know ความเป็นแบบว่าตัวของตัวเองอยู่นะครับนะผมมองว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยสื่อดีมากนะครับหากใครก็ตามเป็นซึมเศร้าจากเรื่องการพยายามเรื่องการเรียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเปิด Flatline ครับนะ Flatline แล้วดู เอ็ม วี ด้วยช่วยได้จริงๆครับนะเพลงต่อมาของ Lupe Fiasco เพลง The Show Goes On คือเหตุผลที่เลือกเพลงนี้ขึ้นมาผมอยากให้มันมีเพลงแรปบ้างอะใน playlist ถ้ามันมีแต่ร็อกร็อกร็อกป๊อปป๊อปมันจะน่าเบื่อผมเลยเลือกเพลงแรปมาแต่ผมก็มานั่งคิดว่ามันจะมีเพลงแรปสักกี่เพลงวะที่มันฟังแล้วมันสนุกอะเข้าใจป่ะแบบที่มันฟังแล้วมันจะ cheer up วะแล้วผมก็ได้แบบฉุดคิดเพลงเพลงนี้ขึ้นมาคือเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเพราะมากแล้วมันแบบเป็นป๊อปในอดีตที่แบบมันอยู่ในหัวผมมานานมากๆแล้วคือมันจะมีท่อนหนึ่งในเพลงที่ร้องว่า to no matter what you've been through คือไม่ว่าคุณจะแบบกำลังจะทำอะไรต่อจากนี้หรือว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเคยผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเออคือเหมือนกับมันได้เราทำให้เรา นึกย้อนว่าแบบเออไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาแล้ว หรือว่าต่อจากนี้เราจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยขอให้มีกำลังใจแบบ It's alright I've been waiting for show goes on all night คือแบบมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเออโชว์อะโชว์คือการแสดงอะก็จะต้องดำเนินต่อไปก็เหมือนกับชีวิต ชีวิตก็เหมือนกับการใช้แบบการโชว์อะการแบบขึ้น on stage คือขึ้นไปบนเวทีแล้วก็แล้วก็แบบ perform ดนตรีหรือร้องเพลงหรืออะไรสักอย่างมันก็คือชีวิตแล้วแบบ show goes on all night คือเราก็ต้องแบบก็ต้องไปต่อชีวิตเราก็ต้องแบบว่าต้องสู้ต่อไป แต่ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขแล้วก็ feel good นะครับ เพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยขอแนะนำถ้าเป็นเพลงแรปที่จะ cheer up คุณนะครับนะ เพลงต่อไปนะครับผมของ American Author เพลง Pride
I ain't never giving up, I ain't never ever, I ain't never ever giving up my pride.
ตอนที่ผมรู้จักเพลงนี้ผมรู้จักได้จากตอนที่ผมอยากจะเรียนภาษาภาษา เอ เอส แอล หรือภาษา Sign Language ของอเมริกานะครับนะก็คือแบบว่ามันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบว่า <laughs> ต้องแบบว่าหาอะไรเป็นแรงบันดาลใจแล้วผมก็ไปดูมิวสิกวิดีโอที่เป็นมิวสิกวิดีโอเอ่อเพลงที่เป็นแบบ เอ เอส แอล เออเรียก เอ เอส แอล ก็คือเพลงที่เป็นเอ่อที่เป็นเพลงภาษาใบ้นะครับของคนอเมริกาเนี่ยคือผมชอบภาษาใบ้ผมรู้สึกว่าแบบมันมันสวยงามดีแล้วแบบไกลเลยคงยังไม่มีใครที่จะซ่อมหูมนุษย์ได้แน่ๆรู้สึกว่าภาษา เอ เอส แอล เนี่ยยังต้องอยู่กับพวกเราไปอีกนานนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบอะผมชอบการแสดงกับทางท่าทางของมือพวกเขาแต่คือทุกวันนี้ก็ไม่ได้เรียนแล้วนะแล้วก็เลยทำให้ผมไปหามิวสิกวิดีโอเว้ยจนมาเจอเพลง Pride ซึ่งเขาก็จะมีมิวสิกวิดีโอที่เป็นของคนที่เป็นใบ้มาแสดง ซึ่งผมขอแนะนำให้ดูตัวนั้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนที่เป็นใบ้เวลาแสดงแบบสีหน้าแบบแสดงภาษามือของเขาในมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันสื่ออารมณ์ได้ดีกว่าการแบบการร้องเพลงด้วยซ้ำนะบางครั้งผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออไอเพลง Pride เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เหมาะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะแบบอยากให้คุณดู เอ็ม วี แล้วคือหนึ่งในเพลงที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อคือเพลงเพลงนี้นี่แหละ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นผู้หญิงอ่า เอ เอส แอล แสดงด้วย คือเนื้อเพลงมันจะมีท่อนที่แบบว่ายังไงดี I will never give it up my pride คือแบบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณอย่า give up your pride คืออย่าแบบอย่าละทิ้งความภาคภูมิใจในตัวคุณไป คือผมมองว่าหลายๆคนที่แบบว่าเหมือนกับชีวิตเราอะโดนอะไรแบบหนักๆมาเยอะอะมันจะทำให้เราค่อยๆลืมไปว่าแบบว่าเราเคยภาคภูมิใจอะไรบางอย่างครั้งหนึ่งในชีวิตเรา ซึ่งไอ้คำว่า pride เนี่ยมันคือความภาคภูมิใจแล้วคือแบบไอเนื้อเพลงของเพลงเพลงนี้คือ I'm never gonna give it up my pride I will never let go I will never never gonna sell my soul มันมันจะให้อารมณ์เพลงที่เป็น country นะฮะแล้วก็แบบเป็น country American แท้ๆเลย ซึ่งผมขอบอกเลยว่า มันทำให้คุณรู้สึกแบบดีอะสำหรับผมคือผมชอบฟัง country นะเออผมรู้สึกว่ามันแบบให้ความรู้สึกแบบได้กลับบ้านดีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ Pride ขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับผมให้คุณลองฟังดู เพลงต่อมาเพลงที่สี่นั่นคือ
Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars.
Sky Full of Star นั่นก็คือเพลงของ Coldplay ผมว่าหลายๆคนรู้จักเพลงเพลงนี้ดีแล้ว ตอนนี้เรามีแนวเพลงเกือบครบแล้วมีคันทรีมีร็อกมีป๊อปแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันขาด อี ดี เอ็ม ไปเว้ย แล้วผมรู้สึกว่า มันไม่มี อี ดี เอ็ม อันไหนที่จะแบบ cheer up ได้ขนาดนั้นน่ะนะ คือแบบมัน cheer up แต่มันไม่ใช่ cheer up อย่างจริงอ่ะ คือผมมองว่าการเขียนเนื้อเพลงที่ดีอ่ะ คือการไม่พยายามเขียนมันมากเกินไปเว้ย แล้วไอ้เพลง Sky Full of Star ของ Coldplay เนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบว่า 'Cause you're sky อ่ะ full of star คือแบบคุณก็คือท้องฟ้าที่มีมีดวงดาวแบบอะไรเงี้ย I'm gonna give you my heart I don't care what to tear me apart มันแบบไม่ว่าเขาจะพยายามแบบ tear tear us apart ยังไงอะไรเงี้ยเออมันแบบมันรู้สึกแบบว่าเออมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจดีในการฟังเพลงเพลงเนี้ยอืมมันมันให้ความรู้สึก feel good ดีแล้วคือผมมีเรื่องเล่าก็คือแบบว่าช่วงที่ผมรู้สึก depressed มากๆอะผมเปิดเพลงเพลงนี้ไว้แล้วผมก็แบบมันมีเวทีโรงเรียนไว้ซึ่งเวลามันไม่ได้ใช้ผมก็จะแบบชอบไปนั่งเล่นในตรง stage ผมก็จะไปบน stage แล้วก็ Cause your sky is your sky full of star I'm gonna give you my heart อะไรเงี้ย keep going on ดีอะคือผมรู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นเพลง อี ดี เอ็ม ที่แบบคอย lift up คนส่วนใหญ่ได้นะครับ แล้วก็แบบว่าเราเป็นแบบเป็น sky full of star นะ คือไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาในชีวิตนี้ก็อย่าลืมว่าคุณก็คือ คุณก็คือท้องฟ้าและคุณก็มีดวงดาว ก็คือคุณมีความสามารถนะครับนะ Your sky full of star เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าดิ่งดาวเปิดเพลงนี้แล้วก็อย่าลืมว่าคุณก็คือท้องฟ้าและดวงดาว
You are what you love, not who loves you. In a world.
หากใครกำลังสงสัยว่าเพลงที่ไมตี้ร้องไห้คือเพลงไหน เพลงนี้แหละครับ <laughs> คือจริงๆมันมีหลายเพลงนะ ผมแทบจะทำ playlist เพลงที่ผมฟังแล้วร้องไห้ได้เลยนะ ถ้าอยากจะรู้ก็คอมเมนต์แล้วกันนะ แต่คือเอ่อเหตุผลที่เลือกเพลง Save Rock and Roll มาเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงร็อก แล้วคือผมโตมากับเพลงร็อกมาตลอด โตมากับ Rock and Roll พูดง่ายๆคือพ่อก็กรอกหูตั้งแต่เด็ก คือเพลง Save Rock and Roll เนี่ยคือเพลงสุดท้ายในอัลบั้ม Save Rock and Roll ซึ่งเพลงเพลงนี้จะเป็นเพลงที่พวกเขาเนี่ยเขียนความหมายแบบ Save Rock and Roll แต่ถึงแม้ว่าความหมายมันจะของต้นเพลงมันคือ Save Rock and Roll นะคอนเซ็ปต์มันคืออย่างนั้นแต่เนื้อเพลงจริงๆไม่ใช่เลย เพลงเพลงนี้ได้เอลตันจอห์นมาร้องด้วย ซึ่งมันเป็นแบบเป็นเกียรติมากนะครับผม มันก็จะร้องแบบว่า I need more dream and less life คือมันแปลว่าเอ่อ I need a dream I need more dream คือแบบฉันอยากจะฝันมากกว่านี้แล้วก็แบบขอให้ชีวิตฉันน้อยกว่านี้แบบ คือชีวิตก็คือความเป็นจริงอ่ะเออแบบฉันต้องการที่จะฝันมากกว่านี้เพื่อที่จะแบบมีความฝันที่จะทำอะไรสักอย่างที่ฉันชอบเล่นดนตรี เป็นยูทูบเบอร์หรืออาจจะแบบอยากจะอยากนัก cast เกม นักพากย์หรือแบบอาชีพที่เราใฝ่ฝันเงี้ยแล้ว less life คือแบบขอให้ชีวิตความเป็นจริงมันน้อยลงได้ไหมเพราะว่าความเป็นจริงทุกวันนี้มันโหดร้ายมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบทุกวันนี้ที่คุณเห็นนะเนาะว่าแบบชีวิตบ้านเมืองเราเป็นยังไงบ้างนะต่างประเทศก็ไม่แพ้กัน ก็แบบ need more dream less more less and less life I cry tears you'll never see so fuck you you can don't cry me an ocean and leave me be มันแบบเป็นความรู้สึกที่แบบ ต่อให้ฉันร้องไห้แบบ I cry tear you never see อ่ะคือแบบร้องฉันร้องไห้คุณคงไม่เห็นน้ำตาฉันหรอกอะไรเงี้ยคือมันจริงมากเว้ยคือแบบฟังท่อนนี้แล้วแบบแบบตัวแม่งสั่นแล้วน้ำตาแม่งไหลแล้วคือแบบ คือบางครั้งผมว่าคนเราพยายามอะไรมากๆแล้วแบบแล้วแบบแล้วเราร้องไห้ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นหรอกว่าเราร้องไห้แล้วก็แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันรู้สึกยังไงเว้ยเออเลยรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เหมือนเป็นเพื่อนผมอะมันรู้สึกว่าแบบว่า มันรู้สึกว่าทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมแบบมีคนที่เข้าใจผมอะไรอย่างเงี้ยนะให้แบบเหมือนเราแบบงั้นก็ร้องไห้มันท่วมทะเลไปเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งแบบสุดท้ายแล้วก็แบบว่าเออ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมแพ้ไม่ได้จริงไหมเออถึงแม้ว่าเราจะร้องไห้เป็นแบบจนทะเลมัน ท่วมก็เหอะนะเป็นน้ำเป็นแบบน้ำตาเป็นทะเลมันก็คงไม่ช่วยอะไรนะฮะ แล้วก็อีกท่อนหนึ่งที่ทำให้ผมร้องไห้คือ You are what you love not who love you You are what you love but not who love you เนี่ยเป็นเหมือนคติอย่างหนึ่งที่ผมถือไว้ในตัวเองเสมอนะคือ คุณคือสิ่งที่คุณรักไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นรักคุณเว้ยคือแบบคุณเป็นตัวของตัวเองคุณรักที่คุณจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นอยากจะให้คุณเป็นคือเออยอมรับว่าการเข้าสังคมมันก็ส่วนหนึ่งไงแต่แบบ สุดท้ายแล้วคุณก็คือตัวคุณอะเออคุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกับว่าจะให้ผมไปชอบเป็นนักคณิตศาสตร์เงี้ยเออเพื่อที่จะแบบทำให้ที่บ้านสบายใจในเรื่องของการแบบเป็น เป็นแบบว่าวิศวกรเลยผมก็คงทำไม่ได้เพราะว่าแบบ you are what you love อะคือผมคือผมรักดนตรีอะผมก็ผมก็ชอบดนตรีผมก็อยู่กับ channel อะไรเงี้ยคือแบบ you are what you love not who love you คือคุณคือสิ่งที่คุณรักไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นรักคุณไม่ว่าแบบโลกใบนี้แบบ คนมันจะบิดเบือนผิดเพี้ยนเท่าไหร่แบบทุกคนจะ yes กับทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตผมขอเป็นคนหนึ่งที่จะมีแบบธงสีขาวแล้วแบบตั้งมั่นด้วยความศรัทธาว่าแบบว่าเฮ้ยจะขอพูดคำว่าไม่เออ แล้วแบบไม่ว่าผมจะไปที่ไหนเนี่ย no matter I go trouble seem to follow คือไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนปัญหามันตามคุณมาแน่นอนแต่จำไว้ว่า only plug in to save the rock and roll ก็คือขอให้คุณเนี่ยเอาแบบ plug in ตัวเนี้ยคือแจ็คเนี่ยไปเสียบในตู้แอมป์แล้วเล่น rock and roll หรือว่าแบบอาจจะแบบเสียบหูฟังฟังเพลง rock and roll ก็ได้มันก็แบบคือในความหมายของแบบ last damn kid that still kicking and still believe คือแบบเหมือนผมยังจะเป็นเด็กน้อยคนสุดท้ายที่ยังจะแบบ kicking อ่ะคือยังลุยต่อไปยังสู้ต่อไปแล้วก็ยังศรัทธาอยู่แบบถึงสิ่งที่กำลังทำคือแบบเฮ้ยนี่เป็นความหมายที่ที่ลึกซึ้งในใจผมมากนะคือแบบผมรู้สึกว่าแบบ ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวเงี้ยว่า why it have to be only me อะไรเงี้ยคือแบบมันไม่มีแบบคนอื่นที่จะลุกขึ้นมาแบบช่วยแบบ cheer up คนเป็นโรคซึมเศร้าหรือแบบอาจจะไม่มียูทูบเบอร์คนอื่นแบบอยากทำอะไรแบบนี้แล้วหรออะไรเงี้ยเออคือแบบผมรู้สึกว่าแบบมันไม่มีคนที่อายุใกล้ๆผมที่อยากจะมาทำอะไรตรงนี้ผมรู้สึกแบบหรือว่าแบบหน้าที่ที่ผมต้องทำในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนเป็นโรคซึมเศร้าทำคลิปอะไรพวกนี้หรือแบบเป็นแบบอะไรนะเป็นแบบเด็กที่ยังมีคุณธรรมอยู่หรอวะ <laughs> ในการที่แบบว่าจะใช้ชีวิตอย่างในโลกอันโหดร้ายอย่างเนี้ยแบบ like like I'm the last damn kid that still kicking and still believe คือแบบเหมือนยังเป็นเด็กคนสุดท้ายที่ยังแบบ ยังต่อสู้ต่อไปแล้วก็ยังคงแบบเชื่ออยู่ว่าแบบมันจะมีคนแบบผมอยู่อีกอะซึ่งถ้าหากว่าคุณเหมือนผมก็ คอมเมนต์เอ้ยทำไมวันนี้คอมเมนต์มีหลายรูปแบบจัง อีกท่อนหนึ่งที่ดีมากของเพลง Save Rock and Roll ก็คือ Oh no we won't go 'cause we don't know how to quit oh oh คือเพลงเพลงนี้มันให้ความรู้สึกแบบเพลงเนี้ยคือท่อนนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนประมาณว่าแบบโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ไปเพราะฉันไม่รู้ว่าฉันแบบ quit ยังไงฉันไม่รู้ว่าแบบจะล้มเลิกยังไงอ่ะฉันสะกดคำว่าล้มเลิกไม่เป็นอ่ะมันเป็นอารมณ์เหมือนกับประมาณว่าแบบเราเป็นเด็กที่อยู่ในยุคที่ผู้ใหญ่มักจะแบบ เข้าใจไหมพยายามจะกดดันเราอึดอัดเบียดเสียดพยายามจะแบบรุนแรงกับพวกเราแล้วแบบผมรู้สึกว่าด้วยเหตุผลเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ Oh no we won't go 'cause we don't know how to quit no 'cause we don't know คือไม่ว่าผู้ใหญ่จะแบบอึดแบบ จะอะไรกับคุณอะ บอกไปเลยว่า oh no we don't go เราจะไม่ล้มเลิก we don't know how to quit เราไม่รู้ว่าจะล้มเลิกยังไงนะครับ ก็ขอฝากไว้กับเพลง Save Rock and Roll หากคุณต้องการความหวังแล้วแรงบันดาลใจ Save Rock and Roll เลยครับเพลงนี้ช่วยชีวิตผมมาแล้วแล้วทำผมร้องไห้มาแล้วนะครับ
Been traveling these wide roads for so long. My heart's been far from you, ten thousand.
คือจริงๆแล้วไอ้เพลง River ของ Leon Bridge นี่มันเป็นเพลงที่เกือบจะไม่ติดอันดับนะแต่ผมรู้สึกว่าจากการเดินทางของเพลงทั้ง playlist ของเราหมดแล้วเนี่ย ผมอยากให้มันมีเพลงเงียบๆสักเพลงหนึ่งที่แบบ ให้เราได้พักผ่อน เนื้อเพลงมันจะอารมณ์แบบ Been traveling this far road for so long my heart's been far from you ten thousand miles gone คือมันอารมณ์ประมาณว่าแบบฉันแบบเหมือนแบบมันอารมณ์เหมือนเด็กต่างจังหวัดอะซึ่งแบบได้เดินทางออกมาจากต่างจังหวัดแล้วมากรุงเทพมาไกลบ้านแล้วแบบ แล้วแบบเหมือนกับมันแบบ แบบเดินทางมาไกลซะเหลือเกินแล้วมันช่างเหนื่อยไกลบ้านซะเหลือเกินอะไรเงี้ย Take me to your river I wanna go คือผลที่ผมอินกับเพลงเพลงนี้มากผมรู้สึกว่าทุกที่ที่เป็นต่างจังหวัดมักจะมี river หรือว่าแบบมีแบบลำธารอะไรมีแบบสะพานลำธารซึ่งบ้านผมอะในหมู่บ้านผมก็มีลำธารผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆผมจะชอบไปเล่นตรงนั้นบ่อยมากแล้วแบบพอเวลาแบบผมเหนื่อยล้าจากการเป็นผู้ใหญ่ผมก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปที่นั่นคือแบบ take me to your river คือพาผมกลับไปลำธารนั้นอีกได้ไหมผมจะได้ไปนั่งแล้วแบบได้ผ่อนคลายพักผ่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะเพลงเพลงนี้แบบเป็นเพลงที่ความหมายดีมากเหมือนกับว่าพอเราเข้าไปอยู่ในเมืองแล้ว Who I wanna come here and แบบ there's a blood on my hand and my lips are unclean คือประมาณว่าแบบว่า เหมือนเลือดมือฉันเปื้อนเลือดอะแล้วปากของฉันก็ไม่สะอาดเหมือนกับว่าฉันแบบพูดอะไรแย่ๆออกไปมากมายเหลือเกินพอได้มาเป็นใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ใหญ่อยู่ในคนในเมือง blood on my hand คือแบบเราเคยใช้มือสองข้างที่ทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะครับมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเราได้สารภาพบาปว่าแบบเราทำอะไรผิดไปนะเลยแบบงั้นพากลับไป river เถอะอะไรกลับไปที่ river กันจริงๆแล้วเพลงเพลงนี้มันมีแบบเป็นความหมายกึ่งอิงศาสนาหน่อยๆว่าแบบว่าเออคนคริสเตียนส่วนใหญ่เวลาจะล้างบาปเขาก็จะไปที่ที่แบบแม่น้ำลำธารเพื่อรับ baptize กันเพื่อล้างบาปนะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> ใครก็ตามอยากเข้าศาสนาคริสต์ก็มารู้จักพระเจ้าด้วยกันได้นะ <laughs> ผมเป็นคริสเตียนนะบอกก่อนเลย ก็นะครับ Take Me to Your River ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน touch people feeling ได้ดีแล้วมันก็ให้เราได้พักผ่อนก่อนเราจะเข้าเพลงสุดท้ายนะครับผมเพลงสุดท้ายนั่นคือ One Moment ของ OK Go
This will be the One thing we remember, and this will be the reason.
คือต้องขอบอกก่อนนะว่า OK Go เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักจากไอ้คลิปอ่าไอ้คลิป เขาเรียกว่าคลิปอะไรเครื่องออกกำลังกายเต้นที่แบบมันมันเป็นไวรัลในช่วงช่วงยุคปี สองพัน ตอนนั้นจำได้เนาะซึ่งไอ้คลิปคลิปนั้นนี่แหละทำให้ OK Go แบบโด่งดังมากแล้วในทุกมิวสิกวิดีโอของ OK Go เนี่ยมันเป็นมิวสิกวิดีโอที่แบบ ทำให้พวกเขาแบบยังไงได้ประสบความสำเร็จมากอะเข้าใจเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาถึงตรงนี้เราก็แบบกลับมาฟังเพลง OK Go แล้วผมก็แบบได้เจอเพลงที่ได้ได้รับแรงบันดาลใจหลายเพลงมากอย่าง Writing on the Wall เนี่ยตอนแรกก็เกือบติด playlist นี้นะเออแต่ผมรู้สึกว่า One Moment ดีกว่า One Moment ที่เป็นเพลงที่ทำให้ผมแบบฟังแบบตอนหลังจากผมเลิกร้องไห้แล้วยังแบบน้ำตามันยังไม่แห้งอ่ะผมก็จะเปิดเพลงนี้ขึ้นมาความหมายมันดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้ลองไปฟังแล้วไปแปลดูคือแบบแบบผมไม่ค่อยชินเนื้อของเพลงเพลงนี้เท่าไหร่แต่ผมเข้าใจในภาษาอังกฤษว่ามันหมายความว่าไง คือเพลงมันจะให้อารมณ์แบบว่าแบบให้รับแรงบันดาลใจเยอะมากอ่ะมันให้รับแรงบันดาลใจแบบสุดๆเลยอ่ะเออมันแบบมันเป็นเพลงที่แบบว่าแบบเหมือนกับเนี่ย this will be one moment คือแบบเนี่ยเป็นหนึ่ง moment ที่เราอาจจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เหมือนกับว่าแบบคุณมักจะเชื่อเสมอว่าแบบคุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ไม่เชื่อมาเสมอว่าแบบคุณไม่อาจจะดีกว่านี้ได้หรือเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่แบบดีกว่านี้ในอนาคตได้มันก็ว่ายอมแพ้แล้วกับทุกความฝันกับทุกสิ่งทุกอย่างและไอ้เพลง One Moment เนี่ยมันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดคือแบบ ไม่ว่าเราจะผิดพลาดมาอะไรในอดีตไม่ว่าเราจะเป็นคนแย่ยังไงเลวยังไงหรือแบบว่าต่อจากนี้เราไม่รู้เราจะเจออะไรอะแต่ตอนเนี้ย this mo this will be คือตอนเนี้ยณ moment เนี่ย one moment ตรงเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดเราว่าแบบ ว่าเราจะได้เปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสที่เราจะได้รับนะฮะหากใครฟังมาถึงตอนนี้จนจบก็ขอขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับนะใครก็ตามที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ใช้ playlist นี้ฟังได้ผมจะแปะ playlist ไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ให้คุณสามารถกดแล้วเอาไปใช้ฟังในชีวิตประจำวันคุณได้หากคุณได้ฟัง playlist ที่ผมสร้างให้ก็หมายความว่าผมอยู่กับคุณด้วยเพราะว่า playlist นั้นเป็น playlist ที่ผมสร้างมากับมือเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถนำไปฟังแล้วแบบเป็นแรงบันดาลใจกำลังใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยยังมีผมคนหนึ่งที่แคร์พวกคุณนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับนะผมจะได้มี มีแรงและมีกำลังใจทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับต่อจากนี้เราจะมีคอนเทนต์เจ๋งๆอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นสนับสนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเร็วๆนี้เดี๋ยวจะปีใหม่แล้วนะเราจะได้ เจอกันอีกปีหน้าสนุกผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีแน่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ